สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา test นะครับมอเตอร์แดงนะ Hyper Dash 3 นะครับผมนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับสเปคนะครับก็จะมีความเร็วรอบนะตามที่ nameplate ระบุไว้นะครับก็คืออยู่ที่ 17,200 รอบถึง 21,200 รอบเลยนะครับผม torque นะครับอยู่ที่ 1.4 ถึง 1.9 นะครับเดี๋ยวก่อนใส่นะเดี๋ยวเราวิ่งรถเดิมๆให้ดูก่อนตอนนี้น้องโฟนใส่เป็นมอเตอร์
ปีศาจ
ปีศาจอยู่นะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวให้น้องโฟนไปลองเล่นให้ดูรอบนึง
อันนี้เพิ่งเปลี่ยนแม็กใหม่ด้วย
เปลี่ยนแม็กใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวไปลองให้เพื่อนๆดูหน่อยว่ามันวิ่งไง นะครับก็เดี๋ยวให้น้องลองนะอ่ะขึ้นเลยลูก เราอยู่เลนซ้ายสุดนะ ไปแล้ว ครับไปแล้วรถอันนี้รถโฟนยังอยู่ในรางนะครับไปดูถ่ายไปดู อันนี้คือมอเตอร์ที่น้องใส่เล่นอยู่ประจำนะครับ นี่นะ โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมาลอง test ในส่วนของมอเตอร์แดงนะ โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะให้น้องโฟนทำการเปลี่ยนนะครับมอเตอร์แดงนี้ใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวให้น้องแกะมอเตอร์นี้ออกมาก่อน ครับตอนนี้น้องโฟนก็ติดตั้งมอเตอร์ตัวนี้นะใส่เข้าไปเสร็จแล้วนะครับนี่นะอยู่นี่เดี๋ยวลองเปิดฟังเสียงดูนะครับ ตัวนี้จะแรงกว่าเหลืองนะจะแรงกว่าสีเหลืองตัวนี้นะครับผม Light Dash นะ ครับ
สีเขียวแรง
แล้วก็จะมีตัวนี้แรงสุดนะครับ Power Dash นะครับ โอ้นุ่มเลยอ่ะไปลองไปดูไปโอเคครับก็เดี๋ยวให้น้องโฟนลองนะลองวางเลยลูกเสียงเงียบมากเลยอ่ะ โอ้ก็วิ่งดีนะครับ แต่ว่า
ใช่แล้ว
โอ้แรงอยู่นะ
ว่า
นะครับวิ่งดีอยู่นะครับเลื่อนอยู่ โอ้ยมันวิ่งนุ่มกว่าเดิมเนาะ ไปเลย
ดังสองรอบนะ
รางสามรางสาม ก็ถือว่าวิ่งโอเคเลยนะวิ่งนิ่มๆเลยนะครับ นี่นะ โอเค ครับตอนนี้ก็ไป test ให้ดูแล้วนะ เป็นไงมั่ง
ดีเลย
ดีปะ
นึกว่าตอนแรกนึกว่ามันจะแรง
จะไม่วิ่งเนาะ เราก็จะแรงเหรอ
มันจะแรงจนมันหลุดอ่ะ
สำหรับใครที่จะใส่มอเตอร์แดงเนี่ยแนะนำว่าให้เราใส่อุปกรณ์เสริมเข้าไปด้วยนะไม่ว่าจะเป็นตุ้มนะครับหรือว่าเบรกหลังนะครับเบรกหน้านะถ้าไม่งั้นเอาไม่อยู่นะร่วงแน่นอนนะครับหลุดแน่นอนเนาะนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวคลิปต่อมานะเดี๋ยวเราจะมารีวิว2ตัวนี้นะครับ เป็น Light Dash นะนี่นะครับกับ Power Dash นะเดี๋ยวมาดูว่าจะวิ่งเป็นยังไงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ป๊าป๊ากับน้องโฟนก็ต้อง
ขอลาไปก่อนนะคะ
ไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกด channel ไว้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย